เฮ้ยไปตามมัน
มึงจะเข้ามานะ
อย่าอยู่เลย
ไอ้เทพที่เสียสั่งให้ผมไปฆ่า มันตายแล้วครับ
ใช่ครับเสีย
ช่วยด้วย
ไม่เสียงอะไรอ่ะ
ไอเสียงไม่เท่าไหร่แล้วกินอะไรเน่าๆอ่ะตายแล้ว
อย่าไปตาย
ดูดิหน้าเละเลย
นี่หรือเปล่าที่เขาเรียกว่าเอเลี่ยนอ่ะ
เอเลี่ยนไหนมึงบ้าปะเนี่ยมึงอะแบกพี่เข้าไป
ทำไมต้องเป็นกูด้วยล่ะ
ควายที่รับจ้างแบกข้าวสารแบกได้คนแค่นี้ทำไมจะแบกไม่ได้
เดี๋ยว
ไปทางโน้น
เบากว่าข้าวสารหน่อยวะ น้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกเบอร์หนึ่งเสียชูถ้ารู้ว่าผู้ใหญ่ย่องลงสมัครนะผมถอนตัวไปแล้วแต่ตอนนี้มารู้ที่หลัง
โอ้มันถอนไม่ทันเนาะ
ฝากเบอร์หนึ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
อันนี้ฝากเบอร์สองด้วยนะ
ช่วยกันเชียร์เบอร์สองเบอร์สองโอ้ยโยงคนอย่างมึงไอ้ควาย
อีกอันนึง
เอามาอีกโหลนึงเลยเดี๋ยวไม่พอแจกปัญหาเรื่องยาเสพติดเนี่ยยาเสพติดถ้ามียาเสพติดปุ๊บให้ลูกน้องไปกว้านซื้อมา
เพื่ออะไรครับ
เพื่อจะได้ไปขายคนอื่นต่อ เอาไปทำลายทำลายกระหนกให้สวยงาม
เราจะแจกเครื่องมือตรวจปัสสาวะทุกบ้านถ้าเกิดเป็นสีม่วงเราก็พาไปบำบัดเฮ้ยตื่น
เลิกประชุม ยัง
ในปากคุณมีตัวอะไรคะ
ลิ้นไก่ครับ
ลิ้นไก่ทำไมมาอยู่ที่คุณล่ะคะ
เขาเรียกลิ้นไก่ครับลิ้นกูนี่แหละครับ
ค่ะ
ที่บ้านเลี้ยงนกก็แบบ
เลี้ยงไก่ค่ะ
เลี้ยงไก่ให้หยอดเหมือนหยอดน้ำไก่
ค่ะ นมัสการก็หลวงพี่จะบวชเนี่ยมันต้องใช้อะไรบ้างคะ ยังไม่ได้บวชแล้วสึกแล้วเหรอคะ
ให้เขาจีวรมาตากก็เอามาห่มเล่นอย่างเงี้ยทุกทีไป
มีเจ้าวาดอยู่องค์เดียวเองเหรอคะ
เขาเคยมีพระมาขออาศัยจำวัดจะอยู่ที่นี่เลยนะมาอยู่ได้แค่วันเดียวก็ต้องไปแล้ว
ผีดุเหรอคะ
รำคาญไอ้นี่
รำคาญทำไม
กูไม่รู้เรื่อง
อ๋อบ้า
ไอ้ติ๊กกด รถสตาร์ทไม่ติดเหรอสตาร์ทไม่ติดก็ต้องชาร์จ
มึงหนีมาบวชคิดว่ามึงจะรอดเหรอวะ
เฮ้ย
ตาเอ๋